ดูก่อนอุบาสก ข้ามกาลเวลามิยากไปกว่าข้ามกิเลส หากใจพร้อมฟังก็พร้อมพ้น จงถามเถิด โอม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โลกของข้าพเจ้าเร่งร้อนด้วย AI และโซเชียล ผู้คนแสดงตัว เสพเปรียบเทียบ ใจว้าวุ่น ขอพระโอวาทให้ชัด เพื่อประโยชน์แก่คนยุคนี้เถิด 1. สมาธิรักษาโรค พระไตรปิฎกว่าอะไร ปู่ชีวกเห็นอย่างไร โอม วิทยาศาสตร์ยุคใหม่พบว่าสมาธิช่วยต่อสมอง ลดเครียด นอนดีขึ้น กายใจฟื้นตัว ในพระไตรปิฎกมีรากฐานรองรับหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ดูก่อนอุบาสก เรากล่าวไว้แล้วว่า จิตเป็นใหญ่ จิตนำหน้า กายกับจิตเนื่องอาศัยกัน เหมือนเงาตามตัว จิตตั้งมั่น วิตกวิจารรำคาญก็สงบ สังขารคลาย กายผ่อน ในอานาปานสติสูตร เราบัญญัติให้ตามรู้ลมหายใจ ยาว สั้น กายสงบ จิตระงับ จิตมีปิติ สุข สบาย กายย่อมแผ่ความเย็นเยียวยา